อุ๊ยนั่นมันไดโนเสาร์นี่นาทันแต่ทำไมมันเป็นเลโก้อะ
เนอะอยากเอามาเล่นเลยอ่ะแม่
โอ้ยเอามาต่อเป็นเลโก้นะทำเป็นฟาร์มไดโนเสาร์เลยอะ ไซเรนเฮดหัวปืนมันยิงไดโนเสาร์เลโก้ใหญ่เลยลบลบลบ
แม่ใจไงหัวรถถังก็มา
อุ้ย โอ้โหทันดูเมืองไดโนเสาร์สิ
ว้าว
อุ้ยไดโนเสาร์ทีเล็กอย่างเท่อะ
โอ้โห ไปเรื่องสิ
อุ้ย อุ้ยนั่นมันไดโนเสาร์นี่นาทันแต่ทำไมมันเป็นเลโก้อะ
ใช่แม่
อุ้ยแต่มันก็น่ารักดีอะเนาะ <laughs> มาจากไหนเยอะแยะเลยอะ
อุ้ยตั้งหลายตัวเลยแม่
อุ้ย โอ้โห คราวนี้มาทีเดียว3ตัวเลยอะทัน
ใช่แม่
อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวดีหรือตัวร้ายนะทันแต่เลโก้มันก็น่ารักดีอะนะ
เนอะอยากเอามาเล่นเลยอ่ะแม่
โอ้ยเอามาต่อเป็นเลโก้นะทำเป็นฟาร์มไดโนเสาร์เลยอะ
แม่ดูสิ
เฮ้ย โอ้ยทันทำไมไซเรนเฮดมันมาจากไหนเพียบเลยอะ เฮ้ยแล้วไดโนเสาร์เลโก้มาตรงนี้แล้วด้วยอะเฮ้ย ทันดูสิไซเรนเฮดหัวปืนมันยิงไดโนเสาร์เลโก้ใหญ่เลยอะ ทันแม่ว่านะเราต้องช่วยไดโนเสาร์แล้วแหละไปจัดการมันดีกว่าเร็วไปหาปืนมา จัดการมันเลยทันยิง นั่นแหละนั่นแหละจัดการมันเลยทัน อุ้ยทันไม่ไหวมันยิงเราหลบก่อนหลบก่อนดีๆหลบ หลบหลบหลบ
แม่ใจไงหัวรถถังก็มา
เฮ้ย ก่อนเร็วหาที่หลบ อุ้ยทันดูสิโกโกวามาแล้วเย้ หูยทันโกโกวาสุดยอดมากเลยอะเย้ อุ้ยทันดูสิโกโกวามีรถไปส่งไดโนเสาร์เลโก้ด้วยอะบ๊ายบายนะโกโกวา
บ๊ายบายนะไดโนเสาร์เลโก้
บ๊ายบายจ้า สุดยอดไปเลย ฝากทุกคนกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย